ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับชมรับฟังหนังสือเสียง เรื่องชาดกทันยุคเล่ม 1เรื่องที่ 20 เจ้าตัวเฉื่อย คชกุมภชาดก ได้ ณ บัดนี้
ชาดกทันยุค 1 นวมพุทธ เรื่องที่ 20 เจ้าตัวเฉื่อย คชกุมภชาดก ความเกียจคร้าน ให้ทำงานก็เฉื่อยช้า ให้เรียนก็เฉื่อยช้า ให้บวชก็เฉื่อยช้า ไฟไหม้ตายเพราะเฉื่อยช้า 20 เจ้าตัวเฉื่อย คชกุมภชาดก พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ได้ตรัสถึงภิกษุเกียจคร้านรูปหนึ่ง มีกุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง แม้บวชถวายชีวิตของตนอยู่ในพุทธศาสนานี้แล้ว ก็ยังทำตัวเป็นผู้เกียจคร้าน เหินห่างจากการเรียน การสอบถาม การทำใจให้แยบคายในปาติโมกข์ วินัยข้อที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามไว้ และข้อปฏิบัติในกิจวัตรต่างๆ จึงทำให้เป็นผู้ถูกนิวรณ์ สิ่งห้ามกั้นจิตไม่ให้บรรลุความดี5อย่าง คือ 1. กาม ความพอใจในกามคุณ 2. พยาบาท ความคิดทำร้ายผู้อื่น 3. ถีนมิทธะ ความหดหู่ง่วงซึม 4. อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญ 5. วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย เข้าครอบงำ เป็นอยู่อย่างนั้นเสมอแทบทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะนั่ง ยืน เดินก็ตาม ภิกษุทั้งหลายก็ได้สนทนากันถึงความเกียจคร้านของภิกษุรูปนี้ในธรรมสภา พอดีพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมา ได้ตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอสนทนากันอยู่ด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้ว พระพุทธองค์จึงทรงกล่าวเสริมว่า มิใช่บัดนี้เท่านั้น แม้ในอดีตชาติกาลก่อน ภิกษุนี้ก็เคยเป็นผู้เกียจคร้านมาแล้ว จากนั้นทรงนำเอาเรื่องราวครั้งเก่าก่อนมาตรัสเล่า ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี ทรงมีผู้ฉลาดเลิศปัญญาคนหนึ่ง เป็นอมาตย์แก้วของพระองค์ พระเจ้าพรหมทัตนั้น ปกติมีพระอัธยาศัยเกียจคร้านอยู่บ่อยๆ ดังนั้นอมาตย์จึงเฝ้าคิดอยู่เสมอว่า วันใดมีโอกาสเหมาะ เราจะต้องทำให้พระราชาทรงรู้สึกพระองค์ ละออกจากความเกียจคร้านให้ได้ แล้วก็พยายามเสาะหาวิธีการต่างๆคอยท่าไว้ อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาเสด็จไปพระราชอุทยาน หมู่อำมาตย์ก็ห้อมล้อมตามเสด็จด้วย ขณะทรงเที่ยวชมไปทั่ว ได้หยุดอยู่ณที่แห่งหนึ่ง บังเอิญทอดพระเนตรเห็นสัตว์ตัวหนึ่ง ค่อยๆคืบตัวไปอย่างอืดอาดเฉื่อยช้ายิ่งนัก จะไปไหนทีก็เนิบนาบ คล้ายกับไม่อยากจะไป สร้างความแปลกประหลาดพระทัยแก่พระราชามาก จึงตรัสถามอำมาตย์ว่า นั่นมันสัตว์อะไรกัน ข้าแต่มหาราชเจ้า สัตว์ตัวนั้นชื่อคชกุมภะ หรือตัวกระพองช้างพระเจ้าข้า ทันใดนั้นอำมาตย์ก็เกิดปฏิภาณขึ้น รีบฉวยโอกาสกราบทูลเสริมไปอีก สัตว์ชนิดนี้มีนิสัยเกียจคร้านจัด เฉื่อยช้า แม้เดินไปตลอดทั้งวันก็คืบไปได้เพียง1 นิ้วหรือ2 นิ้วเท่านั้น แล้วอำมาตย์ก็แซงหันไปกล่าวกับตัวกระพองช้างนั้นว่า ดูก่อนเจ้าตัวเฉื่อย เจ้าตัวคืบ หากเกิดไฟไหม้ป่าขึ้นคราวใด คราวนั้นเจ้าจะทำอย่างไรเล่า เพราะเจ้าเป็นสัตว์ที่มีความขยันบากบั่นน้อยยิ่งนัก แต่มีความเกียจคร้านยืดยาดเชื่องช้าเหลือเกิน ถามแล้วอำมาตย์ก็เอียงหูเข้าไปใกล้ๆ ทำทีฟังตัวกระพองช้างนั้นให้คำตอบ แล้วก็แจ้งข้อความนั้นกับพระราชาว่า ตัวกระพองช้างบอกกับข้าพระองค์ว่า ข้าแต่ท่านบัณฑิต ชื่อว่าการไปที่เร็วยิ่งกว่านี้ของข้าพเจ้าไม่มี ก็ในป่านี้มีโพรงไม้และรอยแตกระแหงของแผ่นดินอยู่เป็นอันมาก ถ้าหากข้าพเจ้าไปไม่ทันถึงโพรงไม้หรือรอยแตกระแหงของแผ่นดินเหล่านั้น ความตายเท่านั้นจะมีแก่ข้าพเจ้า แล้วอำมาตย์ก็หันหน้าไป กล่าวเสียงดังฟังชัดกับตัวกระพองช้างอีกว่า ในเวลาที่จะต้องทำช้า ผู้ใดรีบด่วนทำเร็ว และในเวลาที่จะต้องรีบด่วนทำเร็ว กลับทำช้าไป ผู้นั้นย่อมทำลายประโยชน์ของตนเอง เสมือนเหยียบใบตาลแห้งให้แหลกละเอียดไปฉะนั้น ส่วนในเวลาที่จะต้องทำช้า ผู้ใดก็ทำช้า และในเวลาที่จะต้องรีบด่วนทำก็เร่งทำเร็ว ประโยชน์ของผู้นั้นย่อมบริบูรณ์ ดั่งดวงจันทร์ส่องแสงสว่างในเวลากลางคืนฉะนั้น พระราชาได้ทรงสดับคำโต้ตอบไปมาของอำมาตย์กับตัวกระพองช้างแล้ว ทรงเข้าพระทัยดี ได้สติรู้พระองค์ขึ้น ตั้งแต่นั้นมาก็ทรงพยายามปรับเปลี่ยนพระองค์เอง มิได้ทรงเกียจคร้านอีกเลย ครั้นพระศาสดาทรงจบชาดกนี้แล้ว ก็ตรัสว่า ตัวกระพองช้างในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุเกียจคร้านในบัดนี้ ส่วนอำมาตย์ผู้เป็นบัณฑิตได้มาเป็นเราตถาคตเอง นวมพุทธ พระไตรปิฎกเล่ม 27 ข้อ 678 อรรถกถาแปลเล่ม 58 หน้า 674